ยามว่างครับ ว่างจาก พาลูกค้าออกไปตกกุ้งก็กลับมา ทำเบ็ด ก็จะมาคดเบ็ดงอเบ็ดตัดเบ็ด ตามที่ลูกค้า แต่ละท่านได้สั่งสั่งไว้ จาก จากเข็มที่เป็นสีขาวๆธรรมดานะ แล้วก็เอาไป เอาหม้อหูอ่ะตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะ แล้วก็เอา เข็มเนี่ยใส่ลงไปแล้วก็เขย่าเบาๆ เขย่าไล่ให้มันเหมือนกับให้มันเสมอกันน่ะ เวลาสีมันออกมามันก็จะได้เสมอกัน ให้เป็นสีประมาณนี้นะ ดูกันชัดๆนะเนี่ยให้มันเป็นสีประมาณเนี้ย อาจจะเป็นสีน้ำเงินอ่อนๆอะไรเงี้ย ประมาณนี้เลย แต่ต้องเป็นเข็มตาไอ้นี้นะ เข็มตากุหลาบ ไม่ใช่ดิตาอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> บอกก็จะผิดอยู่แล้ว เนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ดอกไม้แดงเนี่ย ก็จะต้องเป็นเบอร์สองนะที่หนึ่งใช้อยู่เบอร์สอง จะเป็นดอกไม้แดงห่อแบบนี้ เห็น เจ้าของ เจ้าของร้านอ่ะ ชื่ออะไรนะ เจ้าของร้านชื่อ เค อะไร ชื่อคมอ่ะ ที่อยู่ตรงบางน้อยอ่ะ คม Fishing Shop เพื่ออะไรนี่แหละ เค Fishing Shop เป็นภาษาอังกฤษนะ ก็ลองไป search หาดู ถ้าอยู่ละแวกใกล้เคียงก็ไปซื้อที่นั่นได้ เพราะลุงเหน่งก็ซื้อที่นั่นมานั่นแหละ เค Fishing Shop ก็จะมีไส้เดือนจำหน่ายนะ มีไส้เดือนตกกุ้งอ่ะ เอ่อกระปุกละห้าสิบบาทมีประมาณสามสิบตัว ไส้เดือนเป็นไส้เดือนนานะ ไส้เดือนนาชนิดนี้ก็ มันจะคล้ายๆไส้เดือนน้ำไส้เดือนน้ำบ้านลุงนี่แหละ แต่มันอยู่คนละพื้นที่พื้นดินเท่านั้นเอง ไส้เดือนน้ำบ้านลุงอ่ะ มันสามารถที่จะโดนน้ำได้ อยู่ที่แฉะน้ำได้แต่ไส้เดือน ที่เขาขายเนี่ย ถ้าหากว่าเห็นว่าดินแห้งอ่ะ อย่าเอาน้ำไปใส่นะ เพราะโอกาสตายทั้งหมดเลยสูงมาก ลุงเคยลุงไม่รู้ว่าที่แรก ลุงก็เอาน้ำไปใส่ เพราะกลัวมันตาย ที่ไหนได้ไม่ต้องกลัวตายเลี่ยมเลย ก็ใช้ตอนหลังมาลุงก็เลยลองเอาดินร่วนๆน่ะดินที่ชื้นๆร่วนๆน่ะใส่ เออมันก็อยู่ได้ แต่ถ้าไปใช้น้ำใส่เพื่อที่จะไม่ให้ดินแห้งอ่ะตายหมดเลย แล้วต้องเลือกดูด้วยนะ ถ้ามีตัวหนึ่งตัวใดในนั้นตายต้องเอาออกทันที ต้องแยกออก มิฉะนั้นจะตายทั้งหมดเลยมันจะค่อยๆทยอยตายไปเรื่อยๆ นี่มาดูเรื่องดักเบ็ดเนี่ย อันนี้เมื่อกี้บอกไปก็คือคือ ไม่ได้มีส่วนได้เสียเลยหรอกแต่นี่ว่า น้ำใจเล็กๆน้อยๆเราก็บอกไปเผื่อ เผื่อใครเขาผ่านไปผ่านมาเออนึกได้ว่าจะซื้อเหยื่อที่เดือนหรือหาไม่ได้ มาอัมพวาหาที่เดือนไม่ได้ก็จะได้ไปที่ดังบางน้อย สี่แยก เกาะแก้วแล้วก็ข้ามสะพานมา ข้ามสะพานเกาะแก้วมา ถ้ามาจากอัมพวา ให้เลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกนะ สี่แยกวัดเกาะแก้ว ข้ามสะพานมาก็จะเจอ อยู่ซ้ายมือลงสะพานก็อยู่ตีนสะพานเลย เป็นร้านตึกสองคูหานะ แต่ถ้าไปทาง ค่ายบางกุ้งโบสถ์ปกโพอ่ะ ไปถึงสามแยกไฟแดงแล้วก็จะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไปก่อนขึ้นขึ้นสะพานจะอยู่ขวามือนะ เราก็บอกต่อกันไปมีอะไรดีเราก็บอกต่อกันไป อย่าไปปิดบังอย่าไปกัก ถึงจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราอ่ะน้ำใจเล็กๆน้อยๆเราก็บอกไปเถอะ คนที่เขาไม่รู้เขาจะได้รู้ จะได้มีทางออกมีทางไป ไปเก็บไปกักไปกัน อย่าไปแล้งน้ำใจไม่เอา อันนี้ก็เป็นเข็ม เห็นไหมเนี่ย นิดเดียวเอง เบอร์สองนะ ตาดอกไม้แดงเออเมื่อกี้ลุงพูดผิดไปเรียกดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบมันไม่มีแล้ว เลิกผลิตไปแล้ว อันนี้ดอกไม้แดงเขาก็ว่าจะเลิกผลิตแล้วเนี่ย พอดีเหลืออยู่แค่สองแปะเฉพาะเบอร์สองนะ หรือเขาจะกักไว้ขึ้นราคาลุงเหน่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> เห็นเห็นก็ว่าเอาเหลืออีกแปะเดียวลุงก็เลยเอามาหมดเลยสองแปะ แปะเอ้ยสองมัด มัดนึงก็มีสิบแปะ นี่อย่างเงี้ยเนี่ยมัดหนึ่งเขาจะมัดมาแบบนี้ อ้าวหลุดกันละ เนี่ย มัด มัดมันก็จะแยกออกมาเป็นแปะเนี่ยจะดึงออกมาเป็นแปะเนี่ย มีทั้งหมดสิบ สิบแปะหนึ่งมัด หนึ่งร้อยเท่ากับ แปะละสิบบาท ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่าราขึ้นราคาหรือเปล่าแต่เขาบอกว่าทางนู้นจะเลิกผลิตแล้ว ไอเนี่ยส่วนมากจะผลิตมาจากทางประเทศจีน สนเจิ้นเห็นเขาเรียกกันงั้น <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจไอ้สนเจิ้นมันคืออะไร เดี๋ยวลุงจะเนี่ยดัดดัดให้ดูเนี่ย ใช้ครีมนะ แค่เนี้ย เพราะลุงใช้ที่คดลุงไม่ไม่ถนัดอ่ะมีที่คดเบ็ดมันก็มีเนี่ย ไว้ถ้าเก่าหรือไม่ได้ใช้เลยเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คดเบ็ดเนี่ยนี่ไม่ได้ใช้แล้วนะอันนี้เก่าแล้ว นี่จะเป็นลักษณะเงี้ย บางคนก็ใช้เป็นสแตนเลสบางคนก็ใช้ตะปูงอ หรือเหล็กแข็งๆอะไรงอ ใช้ไม่ได้ใช้ มันไม่ถนัดอ่ะมัน แต่ก่อนนี่ใช้อยู่แล้วมันไปพองอปลายเนี่ย มันจะไปทำให้เกสรเบ็ดนั้นล้ม เกสรเบ็ดก็คือ ปลายเข็มนั่นแหละมันจะมี เล็กๆเรียวๆแหลมๆยื่นออกไปอ่ะเรียกเกสรเบ็ด ตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่อ่ะ กุ้งจะติดดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้แหละ มันจะไปจิกเปลือกกุ้งแล้วมันก็อยู่เลยอย่างเงี้ยลักษณะนี้ ยุงเยอะ บ้านลุงนี่ยุงเยอะมาก เลี้ยงก็ไม่ได้เลี้ยงมาจากไหน ก็เวลานั่นก็เอามือทำนี้ มันจะจิกจิกอยู่เลยเนี่ยเนี่ย แต่เบาๆก็จิกอยู่เลย คือเกสรดีอ่ะ แต่ก่อนมันมีตาตากุ้งมา ตากุ้งเนี่ยเอ่อตัวตัวเข็มมันจะอ้วน พอดีเนี่ยมันมีคน มีลูกค้าสั่งมาเนี่ยจากสงขลาก็มี จากโคราชก็มีนะที่เคยมาสั่งหนึ่งหนึ่งทำเนี่ย สั่งทิ้งเป็นร้อยร้อยห้าสิบสองร้อยตัว หนึ่งก็นั่งทำ เมื่อย ตาก็ไม่ค่อยจะดีมองไม่เห็นเชียงใหม่เลยเนี่ย เวลาทำก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆ กว่าจะได้สักสองร้อยตัวเนี่ยก็คิดเอาละกัน <laughs> ทีละตัวกว่าจะดัดได้ นั่งดูลุงเหน่งไป ก็มีเรื่องจะพูดหลายเรื่องแหละ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ แล้วก็ดูกันให้จบนะครับ คือเรื่องที่ลุงเหน่งจะพูดคือ การที่เราจะมาลงเรือตกกุ้งเนี่ย ของลุงเหน่งเนี่ยนะ ลุงเหน่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ากลางคืนน่ะลุงเหน่งไม่รับนะ เพราะว่า ตกแม่น้ำมันไม่เหมือน มันไม่เหมือนกับ ตกตามคลอง ถ้าตามคลองมันก็โอเคอยู่ มันไม่มีจุดอันตราย เพราะในแม่น้ำมันเรือมันเรือมันวิ่งกลางคืนมืดๆน่ะ การสัญจรของเราน่ะ มันอาจจะมองไม่เห็นมองไม่ถนัด แล้วทุกวันเนี้ยการจราจรทางน้ำเนี่ยวิ่งกันมั่วไปหมดเลย ไม่รู้ว่าวิ่งซ้ายวิ่งขวาอะไรยังก็วิ่งกันส่ง ลุงเหน่งกลัวตรงนี้มันอันตราย ก็ยังงงอยู่เออเขาขับเรือกันยังไง ลุงเหน่งก็เลยไม่อยากรับกลางคืน รับแต่กลางวันอย่างเดียว และสาเหตุหลักที่ลุงเหน่งรับแต่กลางวันอย่างเดียวคือแต่ก่อนเนี้ยลุงเหน่งก็ตกกุ้งกลางคืน อาทิตย์หนึ่งจะมีดีวันหรือสองวันแค่นั้นเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นวันไหนที่มันจะดีที่กุ้งมันจะกิน ลุงเหน่งก็เลยเออลองตกกลางวันดูดิ ตกกลางวันก็เลย ลองค้นหาหมายก็เลยตกไปตกในน้ำกลางวันนี่แหละ บางทีก็ร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างก็แล้วแต่ แดดจ้าบ้างแดดหุบบ้าง แต่ถ้าใส่หมวก ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวถ้ามีถุงมือนุ่งเกงขายาว อันนั้นลุงเหน่งรับประกันเลย ไม่ค่อยร้อนหรอก ยิ่งมีลมโชยๆหน่อยๆนะโอ้สบายเลย เพราะที่กลัวนี่คือกลัวแสงแดด เวลาแสงแดดมันมากระทบเราเนี่ยมันจะแสบ มันร้อนมันแสบร้อน ถ้าจะตกกุ้งอุ๊ย หยิบผิด ติดเดเลย โอ้ย เลือด เลือดเลย สางจริง เข็มมัน คั่วมาเยอะไง พอหยิบมาพอดีอันนี้มันตั้งอยู่อ่ะ ทีนี้ก็มือ หยิบลงไปข้างล่างกะจะหยิบขึ้นมาพอดีจังหวะอันนี้มันตั้งอยู่ จะเอเลย เอาแต่หนึ่งกระเบื้อง เอาเลือดรอๆออกซะมั่ง เออเหตุผลที่ลุงเหน่งตกกลางวันเพราะว่ามันสบายกว่า และอีกอย่างนึงคือ กุ้งเนี่ย การกินของกุ้งมันไม่ได้กินทุกเวลาตลอดเวลาและ ไม่ได้กินทั้งกลางวันและกลางคืน บางคืนกิน ก็อย่างที่บอกอาทิตย์ถึงจะมีดีๆสัก คืนสองคืนเท่านั้นแหละภายในเจ็ดวันเนี่ยที่กุ้งกินดีมากกินกลางคืนน่ะ นอกนั้นก็ต้องเลาะ เลาะเล็มตามชายฝั่งไปเรื่อย ซึ่งลุงเหน่งมาดูดูแล้วมัน ลุงเหน่งรับไม่ได้เพราะว่ามัน ทำให้ลุงเหน่งอดนอนน่ะ ร่างกายเดี๋ยวมันจะทรุดโทรม ลุงเหน่งก็เลยไม่รับกลางคืน แต่ถ้ากลางวันน่ะลุงเหน่ง สู้ตาย เพราะว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม กลางวันมันตกไม่นานหรอก กุ้งมันกินเฉพาะหัวน้ำเท่านั้นเอง มันไม่ได้กินทั้งวันบางคนจะลงกับลุงเหน่งทั้งวันน่ะ ลุงเหน่งก็ไม่รู้จะอธิบายไงอ่ะทั้งวันก็ทั้งวัน สรุปแล้วได้กุ้งไม่ตามเป้าที่ตัวเองคิด ก็บอกไม่ได้เรื่องเลย ก็โอเคลุงเหน่งก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร บอกเอาถ้า ถ้ามีโอกาสก็แวะเวียนมาใหม่ก็ได้ ถึงแม้ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นก็ว่าเราอย่างนั้นก็เฉยๆนะลุงเหน่งไม่ว่าอะไรหรอก มันไม่ได้เรื่องจริงๆอ่ะ ก็ผมบอกแล้วไม่ฟังผมเอง ตก ตกหัวน้ำเนี่ยมันมีเวลาแค่ไม่เกินเอาจริงๆแล้วไม่เกิน หกชั่วโมงหกชั่วโมงนี่คือ ตั้งแต่เริ่มลงไปอ่ะลุงเหน่งจะลง ลงก่อนนะ ลงก่อนที่น้ำมันจะหยุด ประมาณสักสามชั่วโมงเพื่อเราจะเก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวหรือตก หากุ้งได้ในช่วงนั้นแหละ เสร็จแล้ว น้ำก็เริ่ม เริ่มจะหยุดเนี่ย เราจะออกไปตก ก่อนน้ำหยุดประมาณสามชั่วโมง แล้วพอน้ำหยุด น้ำหยุดนี่ก็เป็นถ้ามันเป็นช่วงหน้า เอ่อเขาเรียกอะไรอะ หน้าน้ำเทอะ มันก็จะหยุดอย่างนั้นเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่หน้าน้ำเทอะมันหยุดปุ๊บเดี๋ยวมันขึ้นเลย ขึ้นเลยมันก็ขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆสัก สักชั่วโมงนึงอะน้ำก็จะแรงพอน้ำแรงก็ตกไม่ได้แหละ เราก็ต้องมาตกเลาะชายฝั่งแหละ อีกสักสองชั่วโมง เพื่อตื้อตื้อเพื่อให้ได้กุ้งเนี่ย สรุปแล้วใช้เวลาไม่เกินหกชั่วโมง ภายในหกชั่วโมงเนี่ยลุงเหน่งก็จะคิดในราคา แต่ถ้าตกไม่ถึงหกชั่วโมงยังตกได้แค่ สี่ชั่วโมงเอง แต่ถ้าตกได้สามชั่วโมงอาลุงเหน่ง คิดไป มันมันจะลดหลั่นกันมา แต่ในเรือลุงเหน่งก็จะมีน้ำมีน้ำดื่มนะ มีน้ำดื่มมีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มแก้ง่วงเหงาหานอน <laughs> จะมีเอ็มมีคาราบาวหรือจะมีเป็น น้ำอัดลมโค้ก หรือเป๊ปซี่ก็ตามแต่ลูกค้าจะบอกมาว่าเออจะเอาอะไร แต่น้ำเปล่ามีให้สองขวด โค้กหนึ่งขวดหรือเป๊ปซี่ก็ได้หนึ่งขวด เป็นขวดพลาสติกนะ แล้วก็จะมีเอ็มหรือคาราบาว อีกหนึ่งขวด อันนี้มีให้ฟรีนะไม่ได้มีไม่ได้ไปคิดตังค์ เพราะลุงเหน่งทำทำขึ้นมาเนี่ยไม่ได้หวัง จะร่ำจะรวยหรือ จะเอากำไรกันจน เกินเหตุเกินผล ก็คือเรา มาตกมาอะไรกันเนี่ยเพื่อความสนุกเพื่อความอยากรู้อยากเห็น เพื่อการเรียนรู้ อะไรประมาณเนี้ยหรืออยากจะได้ผลงานเอาไปอวดคนทางบ้าน อะไรก็แล้วแต่ ลุงเหน่งก็จะคอยแนะนำบ้างอะไรบ้าง สำหรับคนที่เป็นแล้ว ก็โอเคนะถ้าคนที่เป็นแล้วอยากจะมาตกก็โอเค คือบางคนเป็นแล้วแต่ไม่มีเรือเงี้ยก็อยากจะลงเรือตกก็โอเคฮะ มาได้เลยยินดีครับเฉพาะกลางวันอย่างเดียวหัวน้ำ ไม่เกินหกชั่วโมงเต็มที่ แต่ถ้ามันไม่ถึงราคาก็ต้องเปลี่ยนไปนะ แต่ถ้ามันเกินหกชั่วโมง ก็บวกไปอีก ก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง สมมติว่า จังหวะดี เพราะว่าน้ำเนี่ยมันเอาแน่นอนไม่ได้เดี๋ยวนี้ถ้า ถ้าลงไปแล้วจังหวะมันดี มันมันถึงหกชั่วโมงปุ๊บแต่กุ้งมันยังกินอยู่ มันกำลัง กำลังได้เข้าได้เข้าเข็มเงี้ย ก็ต่อเวลาไปตกจนกว่า กุ้งจะหยุด ก็โอเคจนกว่ามันจะบางตัวแล้วมันไม่กินแล้วอย่างเงี้ย แล้วค่อยเลิก ก็ตีไป ตีราคาไป แต่ไม่แน่หรอกบางทีลุงเหน่งก็แถมให้ เพราะมาแล้วก็อยากให้ได้กุ้งกลับบ้านไปอ่ะไม่ไม่อยากให้มา แล้วไม่สนุกแล้วก็กลับมือเปล่า มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลุงเหน่งอะนะ เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นงั้นนะแถมเวลาบ้างอะไรบ้างก็ คือคิดเต็มสมมติหกโมงหกชั่วโมงเนี้ยคิดเต็มแต่ ตกไปแปดชั่วโมงเนี้ยแถมไปอีกสองชั่วโมง ก็แล้วแต่โอกาสตามสถานการณ์นะนะ ถ้าจะมาก็มากันกลางวัน กลางคืนลุงเหน่งไม่รับนะ แล้วก็เทศกาลนะรู้ว่าจะมีเทศกาลเนี้ยถ้าอยากจะมา คิดไว้ก่อนล่วงหน้าเลยโอ้วันนี้จะไปตกกุ้งกับลุงเหน่ง คิดไว้ล่วงหน้าเลย โทรมาเลย ถ้าไม่โทรมา คนที่จะมาเทศกาลมันก็เยอะไงหลายคน อย่างเนี้ย อย่างวันสองวันที่ผ่านมาเนี้ย ก็มีคนจะมาหลายคนอยู่แต่ก็ มีคนจอง จองข้ามข้ามวันกันไปเลย คือจองทุกวันเลยบอก ไม่ต้องรับใคร คือเขาเป็นขาประจำลุงเหน่งด้วยแหละก็เกรงใจนะ เราก็ คบกันมานานแล้ว เกรงใจเขา เขาไม่เคยบ่นเขาไม่เคยอะไรเลยเขาก็มาแล้วก็มาสนุกกับลุงเหน่งอย่างนี้แหละ เป็นคนที่ดีมากอ่ะ ลุงเหน่งก็เลยเกรงใจ มันก็ไม่สามารถที่จะรับคนอื่นได้ไง ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลุงเหน่งไม่ได้รับคนอื่นมา ที่ติดต่อมาแล้วไม่ได้ไม่ได้มาลงเรือกับลุงเหน่ง ต้องขออภัย ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงน้ำ เอ่อน้ำกลางวันกลางวันจริงๆนะ ลงตั้งแต่เก้าโมงอ่ะเก้าโมงแล้ว ก็จะไปเลิกกันประมาณบ่ายสองอ่ะ ก็นับเป็นเก้าโมงสิบสิบเอ็ดเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองห้าชั่วโมง ใช้เวลาแค่ห้าชั่วโมงเพราะช่วงนี้น้ำมันเปลี่ยนทุกวันเลย ลุงเหน่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูตารางน้ำก็ไม่ได้ดูค่ำดูอะไรเดี๋ยวนี้ดูไม่ได้แล้ว ค่ำบอกน้ำเยอะ แต่น้ำดันไม่เยอะ มัน มันผิดเพี้ยนไปหมดอะตอนเนี้ย หน้าหน้าน้ำฝนด้วยฝนตกเยอะไงก็เลยอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมด บางทีอยู่ๆก็น้ำเทอะขึ้นมาเฉยเลย งงเหมือนกันที่ผ่านมาน้ำเทอะ น้ำเทอะอยู่สี่ห้าวันลุงเหน่งสบายไปเลย ไม่มีลูกค้ามา ลุงเหน่งก็ตกกุ้งขายเพลินเลย <laughs> กินกันทั่วหน้า ก็มาบอกเก่า เล่าติดกันแค่นี้แหละครับในเรื่องที่ว่าจะลงตกกุ้ง ลูกค้าก็เตรียมหมวกเตรียมถุงมือ อะไรแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากแล้วก็อุปกรณ์ก็คือเครื่องมือตกอ่ะ อย่างเบ็ด หรือตัวเบ็ดตัวเบ็ดก็มา <coughs> ตัวเบ็ดมาหาซื้อที่อัมพวาก็ได้ หรือที่ร้านเคฟิชชิ่งช็อปก็ได้ อยู่บางน้อย <coughs> หรือถ้ามาแล้วไปไม่ถูก ลุงเหน่งช่วยวิ่งไปซื้อหน่อยได้ครับ ไม่ต้องเสียค่ารถสักบาท มาลงเรือกับลุงเหน่งเดี๋ยวลุงเหน่งไปเป็นธุระซื้อให้ ขอให้จ่ายตังค์อย่างเดียวแหละ <laughs> จ่ายตังค์มาเดี๋ยวลุงเหน่งซื้อให้ ค่าน้ำมันลุงเหน่งไม่คิด ไหนๆก็มาลงเรือกับลุงเหน่งแล้ว ลุงเหน่งไม่คิดหรอก มากันเหมือนเพื่อนเหมือน คนรู้จักกัน มานานแล้วอะแล้วก็แบบนั้นก็ว่ากันไป อย่าไปคิดว่า มาทำแล้ว เป็นธุรกิจอย่างเดียวมันไม่ใช่อ่ะ ลุงเหน่งไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก ลุงเหน่งไม่ได้หวังรวยแต่หวังมีมิตรภาพที่ดีให้กันแค่นั้นเอง ผิดพลาดอะไรไปเรายังคุยกันได้ ถ้าเรามาหวังรวยเอาเป็นธุรกิจอย่างเดียวถ้าผิดพลาดขึ้นมานี่ มันจะแก้ไขลำบาก เราเอามิตรดีกว่ารู้จักคนเยอะ เรามีมิตรเยอะ มันก็จะทำให้เรา ไปไหนเราก็มีความสุขไง ไปเจอที่ไหนก็คุยกันทักทายกัน โอเคนะครับเล็กๆน้อยๆก็ ฆ่าเวลาเพราะว่าเหงาอะ <laughs> ทำเบ็ดไปด้วยนั่งคุยอะไรไปด้วย ตามภาษาลุงเหน่งอะ บอกกล่าวเล่าสิบนิดๆหน่อยๆให้รู้ให้อะไรกัน เผื่อวันหน้าวันหลังเออ จะใช้บริการลุงเหน่งก็จะได้มา ติดต่อกันง่ายๆคุยกันง่ายๆ ไม่ต้องกลัวแพงหรอกครับ ลุงเหน่งก็คิดราคาอย่างเงี้ยเพราะว่า เขาไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดไงลุงเหน่งไม่รู้ลุงเหน่งตั้งขึ้นมาลุงเหน่งก็ไม่ได้ไปมองคนอื่นว่าคิดยังไงนะ ลุงเหน่งก็แค่ประมาณเอาเฉยๆเห็นเหน่งก็ว่าบางที่ก็แพงกว่าบางที่ก็ถูกกว่าก็แล้วแต่ แล้วแต่ชอบครับถ้าจะมากับลุงเหน่งก็เป็นคนแบบนี้แหละ รับรองความปลอดภัยในเรือ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนเพราะ จะถ่ายคลิปที่ตอนตกกุ้งก็ไม่ได้ถ่ายมาได้แต่ เอาถ่ายแล้วก็ลง ลงคลิป คลิปเรียวไปแค่นั้นเอง โอเคครับเอาไว้ค่อยพบกันใหม่ คลิปนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีทุกท่านครับขอให้โชคดีมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ